สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน channel JAN JAO นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น LOL Wild Rift กันนะครับ ตอนนี้ก็จะเล่นเป็นตัว Lux นะครับ ตัว Lux นะครับก็สามารถที่จะเอาไปยืนเป็น support ได้นะครับ แล้วก็จะเป็น mid lane ก็ได้นะฮะ อยู่ที่ว่าทีมเรามีตัว support หรือเปล่า ถ้ามีตัว support เราก็ไปกลางนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เซราฟินนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า มันจะเหมือนกันครับ มันจะเป็น support ก็ได้ เป็น mage ก็ได้ อยู่ที่ว่าเขาจะไปเลนไหนนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตำแหน่งน่าจะทับกันอยู่อีกตำแหน่งหนึ่ง ก็คือ ADC ครับ เป็น carry นั่นเอง คือจริงๆเมื่อกี้เอาเป็นตัว sup เมื่อกี้ก็น่าจะดีแล้ว แต่ตอนนี้เป็นที่ผมเล่นนะ มันจะเป็นโหมดธรรมดานะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากมายนะครับ โอเค เราจะมาเล่น Lux นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เล่น Lux เป็นสายกายภาพ <laughs> สาย carry ถือว่าคีแรงเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ผมจะเอามายืนกลางนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนยืนแทนผมหรือเปล่า ชินเชานะครับ ชินเชาเป็นตัวที่ meta มากตอนนี้ ก็จะมีไอตัวที่สองตัว carry มันก็ carry ที่โกงนะ มันยังไงล่ะ มันเอาชีวิตรอดเก่ง นี่ฮะ ได้แล้วนี่ จริงๆเดี๋ยวนะ นาซัตขึ้นบนมา ทำไมตัวนี้มันขึ้นมากลางวะ ไม่เข้าใจเลย ตัวนี้ถ้าเวลามันมีจำกัดนะครับ มันก็จะระเบิดนะครับ หรือเราจะกดวางนะครับ รอให้มันระเบิดหรือเราจะกดเองก็ได้ อย่างเช่นตัวนี้ ผมกดแล้วเมื่อกี้ skill ที่2นะครับ ปาโล่ไปนะครับ ปาโล่ไป เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มัน โอ้โห skill ที่2มันปาโล่ไป โล่มันจะเด้งนะครับ กลับมา คือมันจะเยอะกว่าเดิมนะครับ ถ้ามีเพื่อนมันก็จะสร้างโล่ให้เพื่อนด้วย เดี๋ยวเราต้องสู้กับ mid lane นะ last creep เราต้องให้มันแม่นๆหน่อย ถ้าลาดไม่แม่นเดี๋ยว <laughs> ตังหาย ตัวนี้ก็เป็นตัว mage ที่ค่อนข้างที่จะโก้เหมือนกัน skill หนึ่ง stun นะครับ น่าจะ3ตัวหรือ2ตัวนะ2ตัว ระเบิดไป น่าจะ2ตัวนะครับ บางคนก็อาจจะ เป็นผู้เล่นใหม่ก็อย่าลืมไปซื้อของ เดี๋ยวมานาผมหมดผมก็จะกลับนะ เอาเป็น skill 3มันเป็น skill ที่แบบ หากินนะครับ <laughs> เห็นไหม stun ไปทีนึง อ่ะเจ็บนะเจ็บนะ เกือบตาย เราจะทำช็อตมหาเทพนะว่ามันเก็บหมากอันนี้ เขาเรียกลูกอะไรไม่รู้ เอ้าผมจะตายนะครับมาฮิวผมก็ตายเลยครับ เกินไปจานเกินไป ก็มาดิครับ ระเบิดไปเดี๋ยวต้องกลับไป รีเลือดก่อนแล้วก็ไปซื้อของนะ คือ skill ที่4นะครับมันก็คล้ายๆกับยอนนะ <laughs> คนเล่น RoV ก็จะรู้เนอะ ไกลมากเดี๋ยวผมจะยิง creep ไป นะโอ้โหลดเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเลือดเหลือประมาณสักข้อ2ข้อก็น่าจะ ไปหวัดนะครับฟื้นบานเลย <laughs> ฟื้นโรงพยาบาลนะครับฟื้นบาน นาซัตนี่ก็เป็นตัวที่ ยืดเลนค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ กล้าเข้ามาปะกล้าเข้ามาปะเนี่ย ระเบิดไป กดไป ตึงมาละมาถอยถอยถอย โอ้เจ็บเจ็บ สตันได้ทีหนึ่งไหม ค่อนข้างที่จะกดเลนมาก ซ้ายมาปะ โอ้โหปักวอร์ด2อันเมื่อกี้เห็นแล้วนะมันพังมือนะครับ <laughs> จริงๆต้องเอามาไว้ขวาด้วยเผื่อมีคนมาแก๊งไง เจ็บนะเจ็บนิดนิดเจ็บนิดนิดคิคิอ่ะคิคิไปคิคิไปคิคิไปเอาเกาะมาเลยครับ เลือดเหลือน้อย เมื่อกี้โดนลมนะครับก็เลยอาจจะ <laughs> ตาย น่าจะหายไปตรงนี้นะครับสตันไปทีหนึ่ง
เอามา
เพื่อนโดนมาเนี่ย ว่าจะฟิกไปกันให้เพื่อนนะอ๋อผมนี่แบบอัจฉริยะ genius จริงๆความคิดดีนะ <laughs> แต่ไม่ใช่ครับ โอ้ยโดนดูดโดนดูด เพื่อนเพื่อนเกาะขึ้นมาแล้วเพื่อน เป็นตัวที่แบบ มีเกาะแบบ โอเคเลยครับ ไม่ค่อยชินอะฝืดๆยังไงไม่รู้หรือมันลื่น เหงื่อนะครับมันมีเหงื่อที่มือ เขาตีกันผมมาเก็บหมากไอ้นี่นะ กันไว้ กลางต้องเป็นของเรา ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เดี๋ยวต้องหาของกันแป๊บหนึ่ง มีทั้ง stun มีทั้ง damage นะฮะ ยิง หูฟังก็ติดติดดับๆอยู่นะ ติดเฉย ยิงมั่วๆติดเฉย โอ้ยโดนอะไรวะ ใครกดยอมแพ้วะเนี่ย ไม่รู้เลยว่า ผมกำลังอัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งยอมแพ้ <laughs> ตอนนี้มีทองอยู่ 2,500 นะครับ ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวแต่ไม่กลับนะครับไม่ได้ป้อมนี้ไม่กลับ ยังไงก็ไม่กลับ มันต้องได้นะป้อมเนี้ย ตอนผมออกเป็นกายภาพมัน แรงแรงนะครับ <laughs> ติดขี้ดีมากเลย ยิงไปก่อน มาดิ stun อยู่นะไม่มี skill หนีเพราะว่าไม่น่าจะรอดนะไม่น่าจะรอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเพื่อนมารับปะเนี่ย เฮ้ยจะตีอย่าตีนะอย่าตีนะบ๊อบ เฮ้ยไม่มีคนเห็นเหรอ ไม่มีคนเห็นเหรอ เฮ้ยไม่มีคนเห็นจริงๆอะครับ เอาเรื่อง เมื่อกี้มันไม่ตามผมมันคือมันจะไปตีป้อมอะมันก็เลยไม่ตามผมนะ กดสปรินต์ไปเลย ตอนนี้มันตีป้อมแรงแรง skill นี้มันดูดปะเนี่ย อ๋อฟิกช้ากัน เล็กแฟตนะตีเวทมัน150 159แล้วปะ What the fuck กูยิงได้ไงวันนี้ เกิน กะว่าจะกดยิงมั่วๆไปนะแม่งโดนตายเฉย คุณพระช่วย กดยิงมั่วๆก็โดนนะ ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะตอนนี้ ไอ้ตัวนี้มันจะ มีเลือดด้วยนะ มีพลังชีวิตนะครับ ป้อมแตกหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปิดตัวข้างบนนะ ตัวข้างบน ตัวข้างบน มา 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 เฮ้ย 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 สตันไปทีนึง สตันไปทีนึง แล้วก็ ว่าไงครับ ไม่ตายเหรอครับ <laughs> เกิน เกินจาน เกิน นี่ไอตัวนี้อ่ะ มันมีปัญหากับผมอ่ะ ลาดได้ไหมเนี่ย ชินเชา ชินเชาเหรอ สตันมาเนี่ย สตันมาเนี่ย ฮะ ไปไหนวะ ไม่โดนนะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปซื้อไอเทมก่อน มันน่าจะแรงกว่าเดิมนะ พุ่งทะยานสั้นๆ อ๋อ อันนี้พุ่งทะยาน อันนี้ก็เป็นตัวที่เอาชีวิตรอดได้ อันนี้เพิ่มเวทนะครับ เวท 65 ดู ถ้ามันยิงไปอย่างงี้ ปึ๊บ มันจะไปข้างหน้าไป น่าจะไปข้างหน้านะ ผมก็งงๆอยู่กับตัวนี้ แต่เราจะไม่ยิงตัวนี้ ก่อให้เพื่อน มันจะอยู่ในพุ่มแน่ๆผมอะ ติดไว้เลยนะ เอาระเบิดไปดีครับ โอ้โห เจ็บนะ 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 เอา โอ้ มานี่ ผิดทาง ผิดทาง ไม่สตันนะ โอ้โห เจ็บนะ เจ็บนะ โอ้ คุณดาวรัวๆว่ะ เอ้า มันพุ่งไปข้างหน้าจริงไง มันพุ่งไปข้างหน้าจริงๆ เดี๋ยวผมต้องทำความเข้าใจกับ skill นี้กัน คือ skill นี้มันจะพุ่งเวลาเรายิงมันจะสร้าง damage ด้วยแหละ น่าจะใช่อยู่นะครับ เดี๋ยวดูกัน พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ปี missile สร้างความเสียหายเวทนะครับ 75 ถึง 140 145 ถ้าแชมเปี้ยนหรือ monster ถูกโจมตีด้วย missile มากกว่า 1 ลูกและ missile อื่น ความเสียหายเพียง 10% ที่โดนความเสียหายของ 10% cooldown เราต้องพุ่งยิงไปข้างหลังมา ไม่ได้ยินเสียงอรรถรสเกมไม่มีเลย ต้องหาซื้อหูฟังใหม่ละ ติดมาตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปแยกด่านบนวะ เข้ามาในขอบเขตแล้วก็ยิงไป สตันไป โอเค ได้120เนี่ย ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ คือเกมเราต้องดันป้อมนะครับ นำยังไงก็มีโอกาสพลิกได้สำหรับเกมพวกนี้ น่าจะโดนอยู่ เดา โอเค ผมว่าผมน่าจะได้นะ ป้อมเนี่ย คิดว่า วางแม่ง วางมั่วชิบหายเลย มา ให้มันระเบิดไป จะมีคนมาตีผมไหมเนี่ย